สวัสดีทุกคน วันนี้อีทจะพาไปทำชูโรสเคลือบช็อกโกแลตกัน ไปดูวิธีทำกันเลย ขั้นแรกใส่น้ำเปล่าลงในหม้อ ตามด้วยเนยลงไป แล้วก็คนให้เนยละลาย จากนั้นใส่น้ำตาลลงไป คนให้น้ำตาลละลายอีกครั้ง ใส่แป้งลงไป คลุกให้เข้ากัน จนแป้งเริ่มจับตัวแบบนี้ไม่เป็นเม็ดสีขาวๆ จากนั้นตอกไข่ไก่ลงไป คลุกผสมให้เข้ากันเลยนะ จากนั้นใส่กลิ่นวานิลา คลุกให้เข้ากัน แล้วนำไปใส่ถุงบีบ บีบขนาดความยาวตามชอบเลย ทอดด้วยไฟปานกลาง ให้เหลืองกรอบแบบนี้ จากนั้นก็นำไปพักไว้ก่อน มาละลายช็อกโกแลตกัน นำช็อกโกแลตขึ้นตุ๋น จากนั้นนำชูโรสที่ทอดไว้มาจุ่มช็อกโกแลตเลยจ้า โรยน้ำตาลไอซิ่งเล็กน้อย จุ่มนมก็ฟิน จะกินเปล่าๆก็อร่อย